น็อกหนึ่งพี่น็อกหนึ่ง
พี่อยู่หลังกล้อง
โอ้ยโอ้ยพี่พี่
ตรงพี่ ตรงพี่ชุบได้อยู่
น่าจะเจ็บแล้วผมน่าจะเจ็บแล้ว โอ้ยนี่มันระเบิดนี่หว่า ตรงนั้นเลยเติมน้ำแน่นๆเลยพี่ สวย
โน่นโน่นตรงระเบิดตรงระเบิด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเลย
มันเจ็บ อืมเรียบร้อย ฟังยากจัง
เออ โอ้โหหัว
ชุบชุบ
มันตายแล้วพี่ผมลากลากยาวเลย เดี๋ยวรอเลือดรีแป๊บ อื
สวย
ม
แช่มแช่ม
อุ้ย
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นเลย สวย
พี่ตรงซ้ายต้นไม้นั่นใช่ปะอุ้ยใช่ <laughs> ใช่
โอ้โห
เก็บซ้ายก่อนโอรานงี้โอรานเล่นลงซ้ายแล้วเก็บ
ผมต้องเติมก่อนไหม
ตัวข้างหน้าก่อนเดี๋ยวอืม
ต้องเติมก่อนไหม
ไม่ไม่งั้นขยับไม่ได้เติมเติมเติม
อุ้ยอยู่ข้างหน้าข้างหน้าออกมาแล้ว
มันน่าจะไม่เห็นหรอวะ
อ้าย
เออ
เฮ้ย
โอ้เจ็บโอ้ย
เจ็บเติม
อยาอยา
ชิบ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 
สองตัวสองตัว เจ็บเจ็บยิงก่อนยิงก่อน
เอ้านี่มันตัวเดิมเนาะ
ไม้ร่วงเลยนั่นน่ะ
มันมันจะสโมกมันจะสโมก
มันติดอะไรไว้
สวยสวย ติดหิน
ได้ได้นี่
ได้ได้ขอเติมยาวๆได้ไหม
เอาให้
ขอเติมเต็มๆได้ไหมเฮ้ยมันออกซ้ายเหรอ
สโมกแล้วเผ็ดหรือไหม
ไม่มีอ่ะ
นั่นน่ะ เอ้ย
สวย
เอ้ย
ข้างหลังนี่หว่า
มาแล้ว
เห็นตรงเนี้ย
ยิงผมจากไหนอะ บอทนี่หว่า เราตกใจหมด นี่เนี่ยมันสโมกมาแล้ว อยู่โซนเนี้ยเห็นปะ
ขวาก็เหรอ
ก้อนหินนะก้อนหิน
มกซ้ายขวางง
นี่นี่ก้อนหิน mark ส้มเลย mark ส้มเลย เออมันวิ่งทะลุ smoke มาถึงก้อนก้อนนี้แล้วมั้ง
ในบ้าน เจ็บเจ็บเจ็บในบ้านเจ็บ
โอ้ยผมก็เจ็บ ทางมาส้มมีตัวค้ำให้ตัวหนึ่ง ในบ้านตัวเดียวพี่สโมกกับสองตัว
ใช่ใช่แต่ในบ้านนะยัดพี่อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ไม่ไอตัว mark ส้มนี้อยู่นี่อยู่นี่
ตัวหนึ่ง
ในบ้านปล่อยมันเลยพี่มันตัวเดียวไม่น่าจะ เล่นในบ้านเก็บไอตัวนี้ไปแล้วฮะ ระแวงตัวในบ้านด้วยพี่ ระแวงตัวในบ้านเลยเหลือตัวเดียวสองหนึ่งก้อนหินนี้น่าจะอยู่ในวง ผมล็อกตรงนี้ให้นะ
สโมกอะ
เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ใน smoke อยู่ใน smoke วิ่งออกมาละ
สโมกซ้ายขวา
smoke ก้อนแรก
ยังไม่ถึงต้นไม้ใช่ปะ
ยังยังไม่ถึง เอ้ยวิ่งออกมาละ
เจ็บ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 
ผมปาระเบิดไปอีกลูก น่าจะมาถึงต้นนี้ละ
อยู่นี่อยู่นี่
สวยฮะต้องฟาร์มตรงไหนนะ เอาวกให้พี่ มีการเหวี่ยงเล็กน้อย
อยู่ตรงลงตรงนั้นเลยตัวนึง
โกดังวะ
ไม่ตรงเนี้ยข้างหน้าเลย
เหรอ พี เอ็ม พี ด้วย
อุ๊ยล่วง เฉย ขึ้นไง ขึ้นตู้ไม่ได้
มีอันที่ขึ้นได้อยู่
อยู่แถวพี่ตัวนึง
น็อกหนึ่ง เขาจะมาชุบกันปะ บอทเปล่าบอทเปล่า
ไปแล้วเหรอ
ตัวนี้คือตัวที่ลงข้างหน้าพี่ปะ
ใช่เสื้อขาว
หาทางขึ้นไม่เจอ ใช่พี่ เฮ้ยอุ้ย อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังช่วยด้วย ผมเจ็บหนักมากอยู่โกดังข้างๆมันก็เจ็บเหมือนกันพี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โบราณเหรอ
เยื้องเยื้องเยื้องตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ วิ่งมาเจอผมนี่ตะกี้อยู่ตรงนี้พี่มีปืนยัง
อุ้ย
เฮ้ยมีสองตีวะทำไมมันไปอยู่นู่นแล้ว
เดี๋ยว สองตัวมันสองตัว
อยู่นู่นแล้ว พี่อย่าเพิ่งเปิดไปสู้นะ เดี๋ยวผมตามไป น็อกน็อก โดนสะกิดไปเม็ดนึงเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหม
เก็บหนึ่ง
เก็บหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
โอเคหาอยู่หาอยู่ เสียงเหมือนอยู่ทางโกดังโกดังมาจากโกดัง สองตัวปะ
อุ้ยอยู่ตรงนี้
อุ้ย ปืนแรงจังอะ
ตรงพี่เลย แบริวแบริว
ตายตาย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ได้ได้ชุบได้ เหลืออีกตัวปะเนี่ย
กด F ตรงนั้น
โอ้เสียงอย่างดัง ทำเป็นเล่นไป <laughs> เสียงอย่างดัง แล้วที่ชุบอย่างกวน อยู่โล่งๆแล้วพี่จะจะเป็นยังไงอะ
นั่นเดี๋ยไม่รู้เหมือนกัน
ผมต้องปกป้องว่า เครื่องบินเหรอ อีกสี่นาทีพี่พี่ไม่ได้เกิดตรงนี้
โอเค
หรือเกิดตรงนี้แต่กว่าเครื่องบินจะมาอะไรเงี้ยเหรอ ข้างหน้ามี airdrop อ่ะ
ใจใจเย็นใจเย็นหากันก่อน <laughs>
ดูเปล่า ไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวหกแล้วอ่ะ
พี่พี่เอาเม็ดคิดไปใช้อันหนึ่งแต่มันหนักกระเป๋า
มา มีคนหกจาง
อย่าง
นี่ถือให้อยู่ เดี๋ยวเขารู้ว่าเรามีสองคนถ้ายิงเรียกให้เขาระแวงว่าแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า ปกติมีสองคนแล้วเขาจะเดินห้าว
โบราณลงลงมาอยู่ริมหาดนะ
อยู่แล้วพี่แต่อยู่คนละจุดกับพี่ เดี๋ยวดิเป็นแผนนะ
แต่มันใกล้แล้วนะ
ผมอย่างน้อยผมวิ่งรอให้ ถ้ามันเห็น
พี่ว่าขวาไม่มีละ
เหรอ
ปล่อยแล้วนะปล่อยขวาละ
อุ้ยอยู่ในบ้านพี่ อยู่ในบ้าน มาทำไรเหรอ
อยู่อยู่บ้านหลังนี้
บ้านหลัง ขวาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
ตรงนี้
ผมไม่ได้ยินเสียงเลยเนี่ยสะดุ้งเลย เปิดประตูให้พี่
อู้เกือบตายพี่เกือบตาย
เติมเติมผมยัดระเบิดให้อยู่ เติมเลือดเติมเลือด
เติมแล้วเติมแล้ว พี่ยันระเบิดอีกลูก
หาทางเข้าไม่เจอครับพี่
ป๊อปแฟดไปแล้วป๊อปแฟดไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย ได้ไหมได้ไหม
ตรงนี้เลย ตรงบ้านเดิมที่เดิมที่เดิม
ในหน้าต่างเหรอ
เอ้ยมันมันโผล่แล้วมันจะโผล่แล้วมันจะโผล่แล้ว
ผมรอเลยเนี่ย
มันระเบิดมา อุ้ยเจ็บ
คานมาคานมา
นะ มาแล้วมาแล้ว เย้มันตึกเหรอ
เออ เฮ้ยมีคนลงข้างหน้าเลยเนี่ยมันลงบ้านส้ม เราบ้านตึกกัน เราหลังกันนะเดี๋ยวเจอกัน ผมกดค้นหาบูชิปสักครู่ ไม่เจอเลยครับพี่ โอ้มีกระเป๋าแล้ว ยิงอย่างนี้บอทหรือเปล่า
ไอ้ตัวลงทีหลังน่าจะบอทแต่ว่าตัวลงตอนแรกมันวิ่งอยู่
<coughs>
ไม่ต้องให้มันวูบแล้วมันจะเห็นแป๊บหนึ่ง ถ้าอยู่อะ
อ่าเดี๋ยวรอวูฟแป๊บนึง อ๋อเห็นแล้วพี่วิ่งวิ่งกลางทุ่งเลย ตายหมดตายหมด พี่ลองเปิดเรดาร์เช็คอีกทีเหมือนมีด้านซ้ายมาเลย อ๋อผ่านแผนก็ได้ มามาตัวนึงเห็นตัวนึงอยู่หลังที่สอง เดี๋ยวรอมันวืบอีกทีนึง พี่ดับผ่านแผนหน่อย เห็นตัวหนึ่ง
ดับแล้วดับแล้ว
เห็นตัวหนึ่งชั้นชั้นไหนไม่รู้ เดี๋ยวกดเรดาร์แป๊บ อุ้ยพี่มันเห็นผมอยู่ต้นเมืองอยู่ต้นเมือง ตาดียังอ่ะอยู่สี่แยก พี่พี่
สี่แยกเลยเหรอ
พี่พี่บ้านซ้ายก็มี ผมวืมละ วืมแล้วมันอยู่ตรงนี้
สี่แยกกันไหม
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านตัวหนึ่ง สี่แยกแถวนี้ เนี่ยตรงสองสองจุดนี้มั้ง ไม่ชัวร์ หลังบ้านยังอยู่ ล็อกล็อกเราอยู่เหรอ เสียงก็เหมือนจะอยู่ตรงนั้น
ไหนวะ นี่เหรอ
นี่กดเลขหกดูดิ
โบ๊ะหัวแตก
เอ๋ยตรงไหนอะ อันนี้
ไอ้
ที่ที่ไหนอะที่ตาย
ทิศนี้ทิศนี้ตรงนี้ตาย
อ๋อ
อืมอืม มีตัวใกล้ๆหรือเปล่า
ทางไหน เสียงพี่หรือเสียงเขานะ แยก
ข้างหน้าซ้าย
แยกไม่ออก
นั่นพี่เนี่ย หรือศพวะ
อ้าว อยู่ไหนอะ อยู่นี่อยู่รั้วนี้ ไปเลย น่าจะบอทนะตอนนี้ขยับแปลกๆมีโฮโร ไม่มีรถเหรออ๋อเนี่ยมีรถพี่ เสียงเขายิงกันหนักหน่วงจัง ไป หรือพี่อยากขับ อ๋อเติมยาน้ำสักครู่
ขับเลยขับเลย
ขอสักหนึ่งป๋อง ต้องออกขวาเนาะซ้ายรู้สึกเสียงจะแน่นๆพี่เติมเสร็จยัง
เอาเลยเลยขับได้เลย
โอเค วงไม่ไกลนี่นะ กี้เดินเอาก็ได้นะ เออ
คากับโมซินเลยแล้ว
นี่ต้องเทียบแถบแล้วล่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นสองปืนนี้เลย
เท่ากันแต่โมสโมซินนิ่งกว่า
อ๋อเหรอ ลูฟี่ตายเลย ยิงกับใครอะลูฟี่ เอ้าบอทเหรอ ขอโทษขอโทษ
ซินก็ได้
มอง
ไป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 
ไป วงอยู่ข้างๆ ตรงนี้รอดปะ
รอดอยู่
พี่เหมือนมีเสียงเกิน
มีเสียง
เหมือนมีเสียงเกินเดินคู่ไหม ได้ไหมเอ้า
ได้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  เฮ้ยในบ้านเกินปะ
ผมผมเอง หรือมี เมื่อกี้มันน็อกหรือมันตาย
ตายตายตายตัวเดียว เราซ้ายไปบ้านนู้นไหม
ได้ได้ได้
ข้ามก่อนเลย
โอเคโอเค เดินคู่อยู่เดินคู่อยู่ เวงบ้านไว้ ชิดรั้วแล้วเปิดเลขหกไหม
ได้
ว่าหลังไหน ผมเช็คฝั่งนี้ให้
ไม่มี
อืม
อืมวิ่งกันละวิ่งยาว
เข้าไป
เฮ้ยข้างหน้ามีตัวนึง
ตรงไหนตรงไหนเห็นแล้วเห็นแล้วยิงเลยยิงเลยได้ปะไม่ได้
อืม ยิงไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คด้วยตัวตัวหกแบบ
มันเข้าบ้าน
ว่ามีกี่ตัว พี่เช็คนะเดี๋ยวเอ้ยอยู่ในบ้านนี้ตัวนึง ตายเลยตายเลย ตัวนี้ตายเลยแต่ตัวนี้ยังไม่ตาย พี่เช็คได้ไหมเดี๋ยวผมเดินหาให้
นึงแป๊บนึงรอโหลดอยู่
ผมไปชิดบ้านก่อน
อยู่ในบ้านตัวหนึ่งบ้านนั้นก็มีบ้านซ้าย บ้านขวาตายเลยใช่ไหม
ใช่บ้านขวาตายเลยอยู่หลังบ้านปะหรือในบ้าน ไหนเหรอ เสียงมันอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ใช่
เงียบ ไหนอะ หรือมันตายนอกโซนไปแล้ว อยู่ไหนอะ เดี๋ยวผมวื้มอีกสักที ไปไหนแล้วอะ
ไม่มีแล้วเหรอ
ผมหาไม่เจอ ไอ้บ้านเนี้ยนัดเดียวตายอุ้ย บ้าเอ้ยเปิดจุด พี่เราต้องวิ่งยาวเลย หรือมันจุดมันซ้อนกับพี่
พี่ขอหาก่อน
มันวิ่งมาทางนี้นี่มันหายไปไหนอะ
ตายแล้วนี่
ตายแล้ว ผมไม่รู้ว่าต้องเช็คไง เอ่อเราจะวิ่งเข้าวงไงดีพี่มันไกลอยู่นะ เสียงยังอยู่นอกบ้านอยู่เลยอะพี่ โอ้อยู่นี่นี่เอง บ้าเอ้ยพี่เราต้องเข้าวงแล้วเหลือสองสองแน่เลย
วิ่งไปชิดต้นไม้อ่ะ
หรือเอารถก็ได้นะพี่ อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย มาจากด้านขวา ซ้ายด้วย สองฝั่งเลย
ขวาน็อกแล้ว พี่พี่พี่วงแรง
อ่าน็อกไปพี่ปั๊มก่อนพี่ปั๊มก่อน
ปั๊มเลยปั๊มเลยผม อยู่ไหนอะ อุ้ยพี่อยู่นี่อยู่นี่ พี่เล่นเลยพี่เล่นเลยชิดต้นไม้ไว้ ผมน็อกตัวขวาให้แล้วพี่ระแวงซ้ายตัวเดียวเลยหนึ่งหนึ่ง เข้าวงเข้าวง
วงแรงวงแรง
ใช่ใช่วงแรง
มี cover ด้วย
ไม่ไม่นอนนอนเล่นก็ได้ ปั๊มยาน้ำไม่เต็มอยู่ข้างหน้าต้นไม้นั่นแหละพี่ <laughs> ปืน airdrop ด้วย
โอ้โห
<laughs>